สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงธนสิริคุ้มพงศ์วันนี้จะมาบอกวิธีการดูแลต้นเมลอนหลังจากที่ผสมเกสรและลูกเริ่มแตกลายค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะมาตรวจเช็คใบของเมลอนนะคะว่า มีแมลงกัดกินหรือว่ามีเชื้อราไหมนะคะ แต่ว่าเรื่องของแมลงกัดกินนะคะ เมลอนของเรานะคะ ปลูกอยู่ในโรงเรือนจึงไม่มีปัญหาของแมลงกัดกินค่ะ ส่วนดอกของเมลอนนะคะ ที่มันแห้งแล้วนะคะ เราต้องหยิบออกนะคะ ไม่งั้นมันจะเป็นที่สะสมของเชื้อราค่ะ อันดับต่อไปนะคะ เราก็จะมาดูนะคะว่าต้นเมลอนของเรานะคะ มีรอยช้ำหรือว่ามีแขนงหรือเปล่านะคะ ถ้ามีแขนงนะคะ เราต้องจับจับตัดนะคะ ส่วนแขนงที่มันยื่นออกมาอย่างนี้นะคะ เราก็ต้องตัดทิ้งนะคะ เพราะว่าไม่ให้มันไปแย่งสารอาหารของกับลูกนะคะ ส่วนการตัดแต่งกิ่งนะคะ เราควรตัดแต่งกิ่งก่อน สิบโมงเช้านะคะ เพื่อให้แผลแห้งและป้องกันการเกิดเชื้อราค่ะ อันดับถัดไปนะคะ เราก็จะมาดูที่ลูกเมลอนนะคะ ว่ามีรอยช้ำรอยแตกหรือว่ามีเชื้อราหรือเปล่านะคะ แล้วก็มาดูลายของเขานะคะว่าชัดเจนขึ้นไหมนะคะ ลูกนี้นะคะ ผสมเกสรเมื่อวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งมกรานะคะ ลูกนี้มีอายุยี่สิบวันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองชั่งน้ำหนักลูกเมลอนกันนะคะ ลูกเมลอนในโรงเรือนนี้นะคะ มีอายุเฉลี่ยประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ วันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองชั่งน้ำหนักเขาดูนะคะ ว่าน้ำหนักเท่าไหร่แล้วค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาชั่งน้ำหนักเมลอนลูกนี้กันนะคะ เมลอนลูกนี้นะคะ ผสมเกสรเมื่อวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งมกราคมนะคะ และนี่ก็เป็นกิจวัตรประจำวันของหนูนะคะ ในการดูแล เมลอนนะคะ ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ บ๊ายบาย